ที่สุดลอง ครับ ครับ ทำท่าจะเข้าท่าได้อะไร อ๋อ พูดถึงไอ้อุปมา นะครับ แล้วก็มาเทียบกับไอ้ของจริงคือกิเลส ไอ้ที่หกออกไป นั่นแหละละ ด้วยศีลแล้วมันผิดอะไร ไอ้ที่กลุ่มลุมเนี่ยละด้วยสมาธิไอ้ที่เป็นขุ่น ตอนเขย่า <laughs> นะครับ
ปล่อยละแต่ศีลอนุสัยก็หมดไปได้
มันน่าจะอย่างนั้นมากกว่านะ คือถ้าหากว่า เรา จะปฏิบัติละกิเลสทั้งหลายเราก็รักษาศีลอย่างเดียวก็พอ นะครับเพราะไอ้ที่นอนก้น ก็ มันก็คือไอ้ที่ ขุ่นขึ้นมาตอนเขย่าเป็นอันเดียวกัน นะครับ แล้วก็ไอ้ที่ล้นออกไปทางแก้วนะนอกแก้วมันก็อันเดียวกัน นะ ตกลงมันก็จะกลายเป็นว่าอนุสัยกลายมาเป็นปริยุทธานะ ปริยุทธานะกลายมาเป็นวีติกมะ ถ้าเป็นอย่างนี้เรารักษาศีลอย่างเดียวพอ นะครับ กำจัดวีติกมะมันก็ไม่เหลือกลับไปนอนก้นไง นะครับ หรือละวิปริยุทธานะอย่างเดียวก็ได้ แต่ตอนที่ขึ้นมาแล้วกำจัดไม่ให้หมดมันจะได้ไม่มีเหลือลงไปนอนก้นเพราะมันอันเดียวกันแต่เปล่าเลย ใครรักษาศีลนะครับก็ละได้แต่วีติกมะกิเลส ใครเจริญสมาธิก็ละได้แต่ปริยุทธานะกิเลส ไม่ถึงอนุสัยด้วยกันทั้งนั้น ถ้าการละนั้นแต่ต้องถึงอนุสัยมีอย่างเดียวเท่านั้น คือเจริญปัญญา ที่เรียกว่าวิปัสสนาปัญญา และอีกประการหนึ่งนะครับ ถ้าเจริญแต่ศีลละวิติกมะ นะครับก็จริงอยู่แต่การละนั้นไม่อาจจะละได้เด็ดขาด นะครับ นะ ไม่อาจจะละได้เด็ดขาด นะครับ เจริญสมาธิละวิปริยุทธานะก็ไม่อาจจะละได้เด็ดขาด นะครับเพราะอะไร เพราะว่าไอ้รากเหง้า นะครับตัดบอกไว้ ที่พระพุทธเจ้าว่าไว้นะครับ รากเหง้าคืออนุสัยมันยังอยู่ นะ วีติกมะก็ดีปริยุทธานะก็ดีเป็นกิเลสคนละชนิดนะครับ นะกิเลสอย่างนี้ มีกิเลสอีกชนิดหนึ่งเป็นชนิดที่สาม นะเป็นรากเหง้าเป็นมูล คืออนุสัย นะตราบใดที่อนุสัยมีอยู่แล้วตราบนั้นนะครับวีติกมะก็เป็นอันว่าละได้ไม่เด็ดขาด ปริยุทธานะก็ละได้ไม่เด็ดขาด เราก็ต้องคอยเจริญศีลละ วีติกมะกันอยู่เรื่อย นะไม่ภาระนี้ไม่อาจจะสิ้นสุดลงได้ เราก็ต้องคอยเจริญสมาธิละปริยุทธานะกิเลสกันไปเรื่อยภาระนี้ก็ไม่อาจสิ้นสุด มีอย่างเดียวตอนนั้นจะปลงภาระกันได้ นะคือต้องละอนุสัย นะ ปริยุทธานะวีติกมะ นะครับ ไม่มีรากไม่มีเหง้าก็เกิดไม่ได้ ก็เป็นอันถูกละอย่างเด็ดขาดคราวนี้ ในสมัยที่พระพุทธเจ้า ยังไม่ทรงอุบัติเกิดขึ้นในโลกก่อนหน้านั้นเขาก็มีการปฏิบัติ ละกิเลสกันนะครับ กิเลสที่เขาละกันได้ก็มีสองอย่างข้างต้นคือวิติปกมะปริยุทธานะเท่านั้น เพราะศาสดาในลัทธิทั้งหลายไม่รู้จัก อนุสัยกิเลส นะครับ ไม่ได้ตรัสรู้อนุสัยกิเลส จึงไม่อาจจะกำหนดปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อละอนุสัยกิเลสได้ เพราะฉะนั้นในสมัยนั้นยุคนั้นก็มีแต่การ รักษาศีลและการเจริญสมาธิ ไม่มีการเจริญปัญญา นะครับ สังสารวัฏของพวกนี้ก็ยังวนเวียนไป นะครับ <coughs> นะครับไปนั่นที่นี่ที่นั่นที่นี่นะครับจะเว้นจากกายทุจริตวจีทุจริตก็ต่อเมื่อต้องรักษาศีลกันซะก่อน เลิกรักษาเมื่อไหร่ก็เป็นอันว่าไอ้วิติกมะนั้นก็กลับมาตามเดิม จะละปริยุทธานะกัน นะได้ก็ต้องมีสมาธิกันอยู่เรื่อยๆสมาธิเสื่อม นะครับก็ไม่อาจจะ ปริยุทธานะนั้นก็กลับมาตามเดิมก็เรียกว่าไม่เด็ดขาด นะครับเป็นอย่างนี้ <coughs> อนุสัยนั่นเองเป็นเหตุเป็นปัจจัยแห่ง ปริยุทธานะและวีติกมะนะครับ <coughs> มีอะไรสงสัยเกี่ยวกับอนุสัยเหลืออยู่บ้าง ครับ ครับ การเจริญสติปัฏฐาน ต้องเจริญ จนเกิดวิปัสสนา จนเกิดญาณความรู้จริงรู้ได้นะครับ รู้ได้ <coughs> ว่าเรื่องนี้ว่าจะเอาไป กล่าวอีกทีนึง วันนี้จะแนะนำให้รู้จัก ไอ้กิเลส สามตัวนี้นะครับ ไอ้ตามสภาวะที่แตกต่างกันก่อนไอ้ทีนี้เราจะรู้จักอะไรว่าไอ้วิธีละอะไรอย่างเงี้ยนะครับกะว่าจะอีกสักคราวนะ ว่ากันเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะ นั่นแหละ เราจะรู้จักก็อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ มี ท่านทั้งหลายที่เรียนอภิธรรม จะเจอ นะมักจะเจอ ไอ้คำพูดอย่างนี้ที่เขาเรียกว่าเยยธรรมห้า อะไรนะ สังขารวิการลักษณะบัญญัติและก็นิพพาน นะเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าเท่านั้นรู้คนอื่นไม่รู้ ว่างั้นนะครับ สังขารวิการบัญญัติลักษณะนิพพานนะว่างั้นคนอื่นไม่อาจจะรู้ นะพระพุทธเจ้าเท่านั้นเลยรู้ ไอ้สังขารก็ธรรมที่เกิดขึ้นเพราะเหตุเพราะปัจจัยไอ้คนอื่นไม่รู้ได้ยังไง นะ ถ้างั้น พระอริยบุคคลก็มีแต่พระพุทธเจ้าพระองค์เดียว เราเคย <coughs> เราเรียนมาเราทราบว่า จะสำเร็จเป็นพระอริยบุคคลต้องเป็นผู้ที่รู้จักสังขาร นะเกี่ยวกับว่า เป็นนามอะไรรูปอะไร มีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เกิดขึ้น นะมีการเกิดขึ้นและก็ดับไปในที่สุดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต้องรู้อย่างนี้ซะก่อน จึงจะสำเร็จเป็นพระอริยบุคคลได้ ถ้าหากว่า จำกัดบุคคลว่าพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะรู้ได้ นะคนอื่นก็ไม่อาจจะเป็นพระอริยบุคคลได้แต่ปรากฏเป็นได้ เยอะแยะ <coughs> พระสาวกที่เป็นพระอริยบุคคลมีเยอะ นะ และนิพพานล่ะผูกขาดพระพุทธเจ้ารู้พระองค์เดียวเหรอ นะถ้าไม่ถึงนิพพานก็เป็นพระอริยบุคคลไม่ได้กิเลสหมดไม่ได้ แต่ปรากฏว่าบุคคลอื่นที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าก็มีการ ถึงนิพพานละกิเลสได้นี่นะ อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นไอ้ที่เขาพูดก็หมายความว่ายังไง นะครับลำบากจริงไอ้ตำราเยอะๆแบบนี้นะครับ หยิบนั่นฉวยนี่มาโดยที่ไอ้คนที่หยิบฉวยมาเพื่อที่จะเอาทำเป็นเล่มเอาไว้สอนนะ ไม่ได้รู้ลึกซึ้งอะไร นะครับ คว้ามาทั้งด้นนะเขาหมายความแต่เพียงว่า ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าทรงอุบัติเกิดขึ้นในโลกแล้ว คนไม่รู้จักธรรมห้าอย่างนี้ที่คนรู้ นะ แต่เพราะมีพระพุทธเจ้าทรงอุบัติเกิดขึ้นในโลกตรัสรู้ธรรมห้าอย่างเหล่านี้และจึงประกาศคนก็ได้รู้ตาม เท่านั้นเองนะครับ กลับกลายเป็นว่าพระพุทธเจ้าเท่านั้นรู้คนอื่นไม่รู้ นะอย่างนี้เขาเรียกไม่รู้จะพูดถึงแบบคน เรียนแบบนี้ยังไงดี ขอให้ได้เรียน ได้เรียนแล้วก็เป็นอันว่าได้บุญแค่นี้พอ นะส่วนจะเป็นยังไงฉันไม่สนใจหรอก อนุสัยกิเลสนี่ก็เหมือนกัน นะมีพระญาณของพระพุทธเจ้าที่ไม่สาธารณะด้วยสาวกอยู่6ญาณ นะครับ อะไรบ้าง สัพพัญญุตญาณอนาวรณญาณมหากรุณาสมาปัตติญาณ นะ ยามกปาฏิหาริยญาณ แล้วก็ อาสยานุสยญาณ แล้วก็อินทริยปโรปริยัตญาณ นะครับอาสยานุสยญาณนะแปลว่าพระญาณที่รู้อาศัย นะอาศัยเป็นชื่อของ ไอ้ ทิฏฐินะครับ สัทธตทิฏฐิกับอุเฉททิฏฐิที่สัตว์อาศัย นะครับ แล้วก็อันอนุสัยนี่รวมเป็นญาณเดียวกันก็คือกิเลส7อย่างมีกามราคะเป็นต้น นะญาณนี้ไม่สาธารณะแก่สาวก นะ จับ แต่เงาพยัญชนะว่างั้นก็แล้วกันบัญญัติคำพูดมา เผยแผ่ต่อว่าพวกเราไม่อาจจะรู้อนุสัยหรอกนะ พระพุทธเจ้าเท่านั้นรู้ได้เพราะพระญาณนี้พระพุทธเจ้า เท่านั้นที่รู้ กลายเป็นงั้นต่อไปอีกนะครับ อยากจะถามท่านทั้งหลายสักนิด คนที่เขาละอนุสัยได้สำเร็จเป็นพระอริยบุคคลนะครับ ถ้าไม่รู้จักอนุสัยและละอนุสัยได้ไหม นะได้ไหม ไม่ได้อันนี้เป็นกฎธรรมดาที่สุด เราจะกำจัด นะสิ่งที่ไม่ดีไม่งามเป็นไปเพื่อทุกข์ ได้แล้วก็เกี่ยวกับว่าเราต้องรู้จักสิ่งนั้นดีซะก่อน จึงจะกำจัดได้ นะพระอริยบุคคลทั้งหลายเราทราบว่าเป็นผู้ที่กำจัดอนุสัยได้ อย่างขั้นต่ำสุดพระโสดาบัน นะครับ ทิฏฐานุสัย กับวิจิกิจฉานุสัยสองตัวนี้ถูกท่านละได้ นะครับ เพราะฉะนั้นท่านรู้จักดีท่านจึงละได้ อีกห้าตัวไม่ใช่ไม่รู้จัก แต่ว่าอานุภาพของญาณยังไม่มีกำลังพอที่จะกำจัดได้เท่านั้นเอง รู้จักครับทำไมจะไม่รู้จัก รู้จักถึงตัวสภาวะเสียด้วยไม่ใช่สักแต่ชื่อ นะ <coughs> เป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าพอเขาบอกว่าญาณนี้เป็นญาณที่ไม่สาธารณะแก่สาวกเอ้าทีเดียวว่าพวกเราไม่รู้จักนะครับ นะคนผู้ปฏิบัติพอเกิดญาณญาณไรก็ตามปัญญาใดก็ตามที่เป็นเครื่องทวน อนุสัยกระแสอนุสัยนะครับ ต้องรู้จักอนุสัย นะว่าหน้าตามันเป็นฉันใด อย่างน้อยที่สุดนะครับ พอเกิดความรู้สึกของญาณที่ถูกต้องขึ้นมาไอ้ญาณมันก็ต้องถูกต้องแล้วนะ ผิดได้ยังไงผิดมันก็ไม่ใช่ญาณ นะพอเกิดความรู้สึกที่นับว่าเป็นญาณเป็นปัญญาขึ้นมาอย่างน้อย เวลานั้นความยินดียินร้ายก็ไม่ปรากฏ ซึ่งความเป็นอย่างนี้ไม่เคยมีมาก่อนหน้านั้น นั่นแหละเป็นเหตุให้เขารู้จักกามราคานุสัยและปฏิฆานุสัยนะ เพราะอะไรความยินดียินร้ายที่เรารู้จักกันอยู่ นะเอาก็จริงๆมันไม่ใช่อนุสัย มันเป็นปริยุทธานะ นะยินดีวัตถุรูปสวยๆเสียงเพราะๆยินร้ายต่อวัตถุเสียงด่าเสียงว่าเสียงไม่เพราะอย่างนี้เป็นต้น นะครับ แต่พอญาณรู้ความจริงเกิดขึ้นมันสยบความยินดียินร้ายได้ ถามว่าก่อนหน้านั้น มีแม้ความยินดียินร้าย ผู้ปฏิบัติก็จะรู้สึกว่าไม่ได้ยินดียินร้ายอะไร นะครับถ้าเขาปฏิบัติถูกวางใจถูกมีโยนิโสมนสิการนะ ความยินดียินร้ายไม่ปรากฏนะ แต่ว่าไม่ได้อะไรไอ้ที่ไม่ปรากฏนะครับคือความยินดียินร้ายประเภทปริยุทธานะไม่ปรากฏ บางคนก็พอใจแล้วนะเนี่ยละกิเลสได้แล้ว ก็ไปอยู่คนเดียวสงบไปกับอารมณ์ปัจจุบันไอ้ความยินดียินร้ายที่ไหนมันจะมีล่ะ นะครับ นะ ก็มันก็ไม่มี แต่ว่าขอให้ทราบว่ามันแค่ปริยุทธานะ ทีนี้ปฏิบัติไปอย่างถูกต้องเกิด ปัญญาเกิดความรู้สึกของปัญญาขึ้นมาคราวนี้นะครับ ความยินดียินร้ายไม่อาศัยเกิดเอาเสียจริงๆเขาเรียกว่าตรงต่อทางสติปัฏฐาน เพราะสติปัฏฐานเป็นไปเพื่อกำจัดความยินดียินร้ายในโลก นะวินัยยะโลเกอภิชฌาโทมนัสสังไง นะครับ และที่คราวนี้รู้จักเลยว่าความยินดีนะมันเป็นยังไงความยินร้ายเป็นยังไงเป็นอีกชั้นหนึ่งนี่คืออนุสัย นะไม่ได้เป็นญาณลึกซึ้งอะไรก็เริ่มจะรู้จักหน้าตาอนุสัยแล้ว พอรู้จักอย่างนี้นั่นแหละก็อาศัยเป็นปฏิปทาให้ตัวเองได้ปฏิบัติถูกไปเรื่อยไง นะครับพอความยินดีอย่างนั้นเกิดขึ้นอีกก็รู้ว่าตกทางสติปัฏฐาน พอความยินร้ายอย่างนั้นเกิดอีกก็รู้ว่าตกจากทางสติปัฏฐาน นะเพราะฉะนั้นไอ้ความรู้จักกิเลสอันนี้จึงเป็นเหตุให้ละอันกิเลสไอ้พวกนี้ได้ไง นะครับเอามาหนึ่งรู้จักตัวสองรู้จักในอันที่จะปรารภปฏิปทาที่ไอ้กิเลสพวกนี้มันอาศัยไม่ได้ นะครับเป็นอย่างนี้เรื่อยไปนี่ตัวอย่างอย่าง เรียกว่าชั้นต่ำที่สุดหยาบที่สุดที่จะชี้ให้ท่านเห็นนะครับ ในเวลาจะเปลี่ยนอิริยาบถใช้อิริยาบถนี่ก็เหมือนกันนะครับ ไอ้การใส่ใจทุกข์ ในเวลาที่เรานั่งอยู่นานๆแล้วก็เกิดความปวดเมื่อยขึ้นนะครับ จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ นะไอ้ความรู้ว่าเปลี่ยนเพื่อแก้ทุกข์นั้นเกิดขึ้นนะ ถ้าไม่ใส่ใจอย่างนี้นะความรู้อย่างนี้ไม่มีนะครับ ทีนี้ ถ้ามีความรู้ อยู่อย่างนี้เรื่อยๆนะครับคือมีการใส่ใจทุกข์เกิดความรู้อย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะถ้าในคราวที่เราเกิดไม่ใส่ใจทุกข์ นะครับและความรู้อย่างนี้มันไม่เกิด จะรู้ทัน ไอ้ ความยินดีคือความอยากจะเปลี่ยนที่เข้ามาแม้เพียงนิดเดียว รู้ทันนะครับ ก็จะอาศัยเป็นเครื่องสังเกต ต่อไปอีกให้การปฏิบัติ ของตนนั้นเป็นปฏิปทาที่บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น นะไม่มีความอยากเข้าอาศัยนะครับไอ้แรกแรกอาจจะไม่ทันเพราะยังไม่ชำนาญ แต่ว่า ปฏิบัติได้ถูกมีโยนิโสมนสิการอยู่เสมอมีความรู้อย่างนี้เกิดอยู่เสมอ บ่อยๆนะครับคราวต่อมานะครับเกิดไม่ได้ใส่ใจทุกเปลี่ยนไป ไม่มีความรู้ในการเปลี่ยนเกิดขึ้นรู้ทัน นะครับไอ้ความอยากที่เกิดขึ้นนะครับสติสัมปชัญญะนั้นนับว่าแข็งแรง แต่ยังไงก็ตามเมื่อยังเป็นคนมีกิเลสยังละกิเลสไม่ได้โอกาสที่จะเผลอเลอสตินะครับ นะไม่ใส่ใจทุกเผลอ กันไปบ้างมันมีแต่ก็ฉับไวในอันที่จะรู้ว่านี่ ความอยากเข้าอาศัยนะ เพราะอะไรเพราะเป็นคนที่มีจิตใจละเอียดอ่อนมากแล้ว ไหวทันต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความรู้สึกเกิดขึ้นในจิตนะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ เนื้อหาเกี่ยวกับ กิเลส3อย่างนี้รู้สึกว่าจะมาหนักอยู่ที่อนุสัยอนุสัยจะมีเรื่องน่าฟังอีกนะ คราวหน้านั่นแหละนะครับ จะได้ว่าให้ ชัดเจนกว่านี้อีกหน่อย ซึ่งเป็นประโยชน์แก่การปฏิบัติของท่านด้วยครับ
อาจารย์คะห้าอย่างที่สังขารวิธานบัญญัติอะไรอย่างนี้อย่างไร
ลักษณะในที่นี้ก็คือวิเศษลักษณะนะครับของธรรมนั้นๆวิการก็คือความเปลี่ยนแปลงนะครับ โลกตั้งขึ้นเมื่อไรและพินาศไปนะคราวสิ้นกับด้วยน้ำด้วยไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็พระพุทธเจ้า นะ ตรัสรู้นะครับ เอาละครับวันนี้เอาเพียงแค่นี้ ในที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงาม ในธรรมวินัยของพระตถาคตจงมีแก่